ผมได้มานานแล้ว
แน่ใจ
แน่ใจ
โอเคพร้อม5 4 3 2 1 action นางเอก
หนีพ่อ มารอแฟนนะ รอตั้งนานแล้วเนี่ย มดกัด คันทั้งตัวเลยว่ะ
พระเอก
เฮ้ย ทำไมเพิ่งมา
รถติด รอนานไหมเนี่ย
โอ้โห2 ชั่วโมงเนี่ย
2 ชั่วโมง พ่อไม่ว่าเหรอ
พ่อไม่รู้
อ๋อ
ตัวโกง
ไม่พูดอ่ะ
ลืมบท มาทำไมเนี่ย
มาคุยกับแฟน
แย่งแฟนกัน
แต่ละเขา
แต่ละเขา แต่ละเขา
งั้นแทง
โดนแทง เจ็บเจ็บ
ไม่ต้องไปไหนเลย อะไรอีกเนี่ย คุณเล่นเลยเล่นอย่างนี้หนังผมไม่ฉายที่ศรีธัญญาเลยเหรอ
เอาแล้วผู้กำกับต้องการยังไงครับผม
โหเล่นเนี่ยให้มีจังหวะจากโคนไปด้วย
โอ้
เล่นเป็นไหมเนี่ยมีจังหวะจากโคนเนี่ย
แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกไม่งั้นหนังจบไปนานแล้ว
เป็น
แน่ใจเล่นได้
แน่ใจ เล่น
ได้
โอเค5
ได้
4 3 2 1 action นางเอก
หนีพ่อ มารอแฟน รอตั้งนาน มดกัด คันทั้งตัว
พระเอก
ทำไมเพิ่งมา
รถติด รอนานไหม
2 ชั่วโมง
พ่อไม่ว่าหรอ
พ่อไม่รู้
ตัวโกง
มาทำไม
มาคุยกับแฟน
แกแย่งแฟนฉัน
ฉันรักเขา
งั้นแทง
โอ๊ยเจ็บ ไปหาหมอ
ไปไหน ผิดอีกแล้ว ผิดอีกแล้วอะไรของพวกคุณเนี่ยโอ้ยหนังผมเสียหายหมดแล้ว
เอ้าไม่ชอบจังหวะนี้ก็ไม่บอกไม่งั้นจะเล่นสามชาให้
เฮ้ย อะไรเนี่ย คุณเล่นเนี่ยให้มี inner ให้มีอารมณ์ร่วมหน่อยให้ผู้ชมทั้งหมดเนี่ยเขาเห็นแล้วเขามีอารมณ์ร่วม
อ๋อ
เล่นได้กันไหมเนี่ย
ได
เล่นได้ครับผม
้
รู้จักไหม inner เนี่ย
รู้จักครับที่เอาไว้ทาสีใช่ไหม
เฮ้ยนั่นมันทินเนอร์
ขอโทษครับขอโทษ
เล่นได้
ได้
โอเคพร้อม5 4 3 2 1 action นางเอก
เออ นี่พ่อ เอ้ยมาละแฟน รอตั้งนานแล้วเนี่ย หมดกันโอ้ย แค่ทั้งตัวเลยอ่ะ
พระเอก
ทำไมเพิ่งมา
รถติดอ่ะ รอนานไหมเนี่ย
2 ชั่วโมงโอ้ย
2 ชั่วโมง พ่อไม่ว่าเหรอ
พ่อไม่รู้อ่ะ
ตัวโกง
อ้าว โอ้ยมาทำไม
มาคุยกับแฟน
แกแย่งแฟนฉัน
ฉันรักเขาอ่ะ
งั้น จะแทงแล้วนะ
แทงมาเลย
โอ้ย
โอ้ยเจ็บ ไปหาหมอก่อนนะ
เป็นไรเหรอหนุ่ม
โดนแทง
มาเดี๋ยวไปขึ้นเตียงแล้ว
อ้าย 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 โอ้โหคุณเล่นหนังอะไรของพวกคุณเนี่ย
สนุกอยู่คนเดียว
โอ้โหหนังผมเสียหมดแล้วผมต้องเปลี่ยนนักแสดงแล้วครับโอ้โหไปเลยไปไม่ไหวแล้วไปโอ้
ไปก็ได้วะ
โอเคครับพวกผมก็ขอพักความสนุกไว้เพียงเท่านี้นะครับจากพวกเราทีมงานนำมาชีฮีฮาจากโรงเรียนมหรรณพารามขอขอบคุณครับ
ครับ